เอ้ยตอนที่ฉันอายุเท่าแกน่ะไม่มีหรอกแบบเนี้ยสังคมมันเปลี่ยนเราก็ต้องยอมรับว่ามันเปลี่ยน ยุคมันเปลี่ยน ยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว พี่เคยใช้คำพูดว่าถ้าเราเกิดช้า มาสี่สิบปี เนาะเออถ้าเราเกิดช้ามาสี่สิบปีตอนนี้เราอายุแค่สิบห้า เราจะเป็นสิบห้าแบบเด็กปัจจุบันไหม หรือเราจะเป็นสิบห้าเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว เชื่อว่าเราก็ต้องเป็นสิบห้าในยุคปัจจุบัน ซึ่งสิบห้าในยุคปัจจุบันไม่แน่นะเราอาจจะเป็นคนที่มีปัญหามากกว่าเด็กในยุคปัจจุบันก็ได้ใช่ไหมเออก็ชวนคิดแบบนี้เพราะนั้นอย่ายึดถือว่าเอ้ยตอนที่ฉันอายุเท่าแก่น่ะไม่มีหรอกแบบเนี้ยฉันต้องทำงานต้องช่วยพ่อแม่ต้องช่วยไปทำไร่ทำนาเผลอๆกลับมาบ้านจะต้องหุงหากับข้าวแล้วอะไรเงี้ย แต่มันเปลี่ยนไปสังคมมันเปลี่ยนเราก็ต้องยอมรับว่ามันเปลี่ยนเพราะนั้นพ่อแม่ก็ต้องเข้าใจถึงความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ความรักความเข้าใจและที่สำคัญที่สุดก็คือใช้ความ เมตตาสงสารกับลูก